มาทำตะโก้มันม่วงกันค่ะทุกคน อร่อยละมุนลิ้นทำไม่ยากเลย ก่อนอื่นเราก็จะนำมันม่วงนะคะ ที่ปอกเปลือกแล้วนำไปนึ่งลินใช้เวลาประมาณ 20 นาทีนะคะ หรือจนกว่าจะสุกดีเลย ลองใช้ไม้ปลายแหลมส้อมหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ จิ้มดู ถ้ายังกดลงไม่ได้แสดงว่ามันม่วงของเรายังไม่สุกดีนะคะ มาเตรียมในส่วนของตัวตะโก้มันม่วงกันก่อนเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า 35 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว 75 กรัม น้ำตาลทราย 15 กรัม กะทิลินจะใช้เป็นของอัมพวานะคะ เพราะว่ามีอยู่ที่บ้าน ใครมีอร่อยดีใช้อร่อยดีก็จะมันขึ้นอีกนะคะ เป็นเกล็ดๆแบบนี้คือแม่เอาไปแช่ช่องฟรีซมานะคะ ลินก็เลยใช้เวลาขยำนานหน่อย ขยำส่วนผสมจนทุกอย่างละลายเข้ากันดีแบบนี้นะคะ แล้วก็กรอง1ครั้งนำมาขึ้นตั้งไฟอ่อนนะคะ จนเขามีส่วนผสมที่ข้นขึ้น เป็นรอยตะกร้อแบบนี้แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ มันม่วงนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 150 กรัมค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งสุกได้ที่แล้วนะคะ เนื้อเขาจะนิ่มเวลาจิ้มลงไปก็คือลื่นลงไปเลย ใครไม่มีเครื่องบดนะคะ ก็สามารถใส่ถุงแล้วก็ใช้มือบี้ๆเอาก็ได้นะ จากนั้นนะคะก็นำมาใส่ลงในส่วนผสมของตะโก้ได้เลย ทุกคนจะเห็นส่วนผสมมันแอบเป็นเม็ดๆแบบนี้ใช่ปะแต่เวลาลินลองชิมแล้วอ่ะไม่มีความแบบแข็งเลยก็คือเนียนไปเลยนะ มาทำหน้าตะโก้กันง่ายมากๆ ใส่กะทิลงในหม้อทั้งหมด 300 ml น้ำตาลทราย 20 กรัม เกลือ 1/2 ช้อนชา แป้งข้าวโพด 5 กรัม คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีก่อนขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ กวนจนส่วนผสมข้นขึ้นแบบนี้เลย แล้วก็ยกลงจากเตานะคะ ก่อนที่จะนำมาราดใช้ตะกร้อมือคนอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เขามีความเนียนขึ้น แล้วก็มาจัดตกแต่งถ้วยตามสไตล์ของเราเลย ลินให้ทุกคนในบ้านชิมนะคะ ทุกคนก็บอกอร่อยนะ ตัวเนื้อตะโก้คือดีเนียนละมุนลิ้นนะคะ แล้วก็มีความเค็มตัดหวานกำลังดี แต่ว่าความหวานที่ตัวตะโก้มันม่วงอะค่ะ อาจจะหวานไปนิดนึงในสูตรเนี้ยลินก็เลยปรับให้ทุกคนแล้วนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วก็มาพูดคุยกันได้ในเพจนะ อันนี้ที่เหลือลินก็ทำใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ ไปแจกพี่ป้านาอา